สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป้าจันในช่องบ้านรักงานฝีมือและ DIY นะคะ วันนี้ป้าจันจะพาทำกระชอนกองปลาร้านะคะ หรือเว้าง่ายๆก็คือกระตอบปลาแดกทางอีสานบ้านเฮานะคะมื้อนี้ป้าจันขออนุญาตใส่ภาษาพื้นบ้านแล้วก็ ภาษากลางนำเนาะค่ะเนาะ นะคะป้าจันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าจันด้วยนะคะ ที่ช่องบ้านรักงานฝีมือนะคะ เราไปเริ่มดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเส้นตอกนะคะ ที่เราจักไว้ที่เราเหลาไว้นะคะ จำนวนแล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไม้ไผ่ไม้สำหรับทำด้ามจับนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็ฉีดน้ำก่อนนะคะ ฉีดน้ำ แล้วก็เริ่มเป็นลายขัดหนึ่งนะคะ ลายขัดหนึ่ง ทำให้มันห่างประมาณ แล้วแต่เรากะนะคะ ถ้าห่างเกินไป สิ่งที่เรากองมันก็จะลอดออกมา แต่ถ้าเราทำถี่เกินไปมันก็จะ กองไม่ได้นะคะ เอาพอประมาณ เอาสัก4 มิลนะคะ ขึ้น3เส้นแล้วก็ยก 2 ทับ 1นะคะ เป็นลายขัด อันนี้ก็ ยกตรงกลางนะคะ ที่เส้นตอกทับ ไว้นะคะ ยกแล้วก็ทับ ขัด1ยก1ทับ1นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลายขัด ต่อไปเราก็ยก เห็นไหมคะ เส้นที่มันทับตรงนี้ เราก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งสอดเข้าไป อย่างนี้นะคะ ก็สานไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ครั้งต่อไปก็เอาทับนะคะ เอาเส้นที่มันอยู่ข้างล่าง เส้นตอกที่สานนี้ยกขึ้นมา แล้วก็ทับเส้นอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็สานเหมือนเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆ พอสานได้พอประมาณเราก็เปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนข้าง ก็ยกนะคะ มันอยู่ประมาณนี้เราก็ยกเส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้น นี้นะคะ แล้วก็เส้นสานสอด อันนี้เขาเรียกเส้นลายขัดลายขัด ลายขัดหนึ่งนะคะ ลายขัด ถ้าเป็นลายสองเราก็จะยกสองข่มสอง อันนี้ลายขัดหนึ่งก็คือยกหนึ่งข่มหนึ่งนะคะ กระชอนกองปลาร้านะคะ ภูมิปัญญา ชาวบ้านทางอีสานนะคะ พี่น้องทางอีสานสิฮู้จักดีเด้อจ้า เขาเอิ้นกระตอบปลาแดกนะคะ ทางภาษาอีสานเขาเอิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็สานไปเรื่อยๆนะคะ ความกว้างแล้วแต่เราต้องการขนาดนะคะ ว่าเราต้องการขนาดไหน เราก็สานไปเรื่อยๆนะคะ ยกหนึ่งข่มหนึ่งนะคะ เรื่อยๆจำนวนเส้นตอกที่เราจะสาน ขึ้นอยู่กับขนาดของกระชอนนะคะ ว่าเราจะเอาขนาดไหน ถ้าเราเอาขนาด ใหญ่เราก็เส้นสานตรงนี้ก็จะ เยอะนะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นตามนะคะ ยกหนึ่งข่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปสานให้พอดีกับความต้องการของเรานะคะ ว่าเราจะเอาขนาดไหน เดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ เมื่อเราสานลายขัดครบตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอาน้ำฉีดแล้วก็จัด ให้ตาตรงนี้มันเท่าๆกันตามที่เราต้องการ แล้วเราก็มานับนะคะ นับเส้นตอกตรงนี้ ว่าได้กี่เส้น 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้14เส้น ข้างนี้14เส้น ข้างนี้ก็ต้อง14เส้นนะคะ จะได้เท่ากัน จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มก่อแล้วนะคะ เป็นฐานมัน ให้เรานับนะคะ สมมติว่าข้างนี้14เส้นเราก็นับไป7เส้นแบ่งครึ่งนะคะ ขึ้นจากตรงกลางตรงนี้นะคะแบ่งครึ่ง3 6 7 3 6 7ก็จะได้ตรงกลางจากนี้แบบนี้นะคะ จากนั้น เส้นที่มันอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เราก็บิดให้มันมาทับ เส้นที่มันอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สานทับ ยกทับยกทับนะคะเหมือนลายขัด ตามลายขัดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกเส้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ยก ขัด ยกหนึ่งคมหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะเราก็เอาเส้น ขัดอย่างนี้นะคะ ข่มไป แล้วก็สาน อย่างนี้นะคะ ยกหนึ่งข่มหนึ่งเลยตามนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ยกหนึ่งข่มหนึ่ง แล้วก็จัด เส้นตอก ให้ได้ นี้นะคะ จากนั้นเราก็มาทำมุมนี้ เหมือนเดิมค่ะ ระวังนะคะ ระวังจะโดนเส้นที่มันบิดมานะคะเราก็นับ3 6 7 3 6 7ได้6ได้7เส้นแบ่งครึ่งแล้วก็บิดนะคะบิดเส้นตรงกลางแล้วก็ยก ข่ม อย่างนี้นะคะ ยก ข่ม ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำ ยกข่ม ยก ข่ม เส้นนี้ก็ยกข่ม อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาจัด เอามือ นี่แหละค่ะจัด สองข้างอีกสองข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ นับเส้นตอกให้ได้ ครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราก่อไว้14เส้นครึ่งของ ตรงนี้ก็ต้องเป็น7เส้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำให้เสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะ แล้วเราก็ จากที่เราทำ ทั้งสี่มุมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาจัดนะคะ จัดลายให้มันตรงกันนะคะ โดยลายไหนที่มัน ยังไม่คัดกันก็เราก็จะจับเส้นตอกให้มัน อย่างนี้นะคะ มันจะลงล็อกกันพอดีเลย มันห่างเกินไปเราก็ใช้ นิ้วเรานี่แหละค่ะจัด นี่เห็นไหมคะอย่างนี้เราก็ หยิบ ยกหนึ่งคมหนึ่งค่ะ ยกหนึ่ง คมหนึ่ง พี่น้องอีสานนี่บางคนก็ เฮ็ดบ่เป็นบางคนก็ เฮ็ดเป็นเด้อค่ะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะ เบิ่งย่ำไปย่ำมาเดี๋ยวก็เป็นค่ะ นี่ก็ไม่ตรงลายเราก็จับยกขัดขึ้นนะคะ นี่นะคะ จับ ขัดมันไปเรื่อยๆนะคะ มันตรงพอดีไหม ถ้ามันไม่ตรงเราก็จับให้มัน ไปเรื่อยๆให้มันรอบลายนะคะ ยกหนึ่งคมหนึ่ง เป็นลายขัด พอเราเข้าใจตรงนี้เสร็จเราสามารถดัดแปลงเป็นกระเป๋าได้นะคะ เป็นลายสองได้ เดี๋ยวจะพาทำค่ะ เส้นตอกมีเยอะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้ามันห่างเกินไปเราก็ใช้นิ้วจัด ตอกมันแห้งมันจัดยากแล้วก็น้ำฉีดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราต้องการความสูงกว่านี้นะคะ เราก็สานขึ้นอีก ยกทับ ยกทับอย่างนี้นะคะ ยกทับ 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 ยกแล้วก็ปล่อย แล้วก็ทับ เอามือจัดเข้าไป ทับ อย่างนี้นะคะ ทับ อย่างนี้ สานแบบเดียวกันนี้ไปจนรอบนะคะ จนมันสูงตามที่เราพอใจนะคะ ถ้าเราอยากให้มันถี่ขึ้นเราก็ใช้นิ้วนะคะ จัด ดึงอย่างนี้ ป้าจันว่าป้าจันพอแล้วนะคะ เมื่อเราได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บปลายเส้นตอกตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ โดยทำนะคะ สานขึ้นอีกหนึ่งรอบ ใช้3เส้นนะคะ ให้มันเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็พับเก็บ ม้วนเก็บอย่างนี้ แล้วก็เอาทับเส้นนี้ แล้วก็ยกข้างล่างเส้นตอกมาทับอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็ม้วนอีกเส้นถัดไป แล้วก็ยก แล้วก็เอาเส้นข้างล่างมาทับเส้นข้างบนเป็นลายขัดอย่างนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ จนรอบถึงตรงนี้นะคะ เมื่อเราเก็บริม ใกล้จะสุดแล้วนะคะ โดยรอบแล้วเราก็จะมา ให้มัน บรรจบกันนะคะ เราก็ม้วนเหมือนเดิมค่ะ อะไรที่มันเป็นลายขัดเราก็ยกขึ้น แล้วตัวล่างมาขัด เส้นสานข้างบนนะคะ แล้วก็สานให้มันเป็นลาย จดกันอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็พับ แล้วก็สอดนะคะ สอดเส้นตอก แล้วก็ดึง นี้นะคะ นี้ก็เหมือนเดิม เส้นต่อไปก็เหมือนเดิม ก็สอด เราก็สอดจนหมดได้เลยนะคะ หมดเส้นตอกนี่นะคะ เมื่อเราเก็บปลายเสร็จแล้วนะคะ สอด เป็นอย่างลักษณะนี้แล้วนะคะ ถ้าใครขยันก็เก็บพับสอดเหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ แต่ป้าจันจะตัดทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าตอนทำกระเป๋าจะพาสอดกลับนะคะ อันนี้จะขอตัดทิ้งเลยง่ายดี หรือจะใช้คัตเตอร์นะคะ ตัด แบบนี้ข้างในจนรอบนะคะ ข้างนอกก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดเส้นตอกที่ส่วนเกินออกให้หมดก่อนนะคะ เมื่อเราได้นะนะคะ เมื่อเราได้เก็บ ม้วนเสร็จนะคะ เก็บริมเสร็จอย่างนี้ เราก็มาใส่หูจับนะคะ ที่จับมัน โดยเอาใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ที่เราสานไว้ โดยเรากะ เอานะคะ กะเอาว่าเราจะใช้ฝั่งไหนสมมติว่าป้าจันใช้ฝั่งนี้นะคะ เสียบเราก็เสียบไปค่ะ โดยเราเหลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดัดก้นมันหน่อยนึง เอาที่ใต้ก้นมันด้วยนะคะ แล้วก็ดัด นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ กระชอนกองปลาร้านะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ อันนี้เรามันไม่สวยเราก็ดัดเอาใหม่ก็ได้ กระชอนกองปลาร้า ภูมิปัญญาชาวบ้านทางอีสานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของป้าจันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าจันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ป้าจันนำมาทำให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ